สวัสดีครับ แฟนๆผู้รับชมรายการ John Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีทำ มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับเอาโทษทีน้ำปลาหวานเฉยๆเพราะมะม่วงเราทำไม่ได้ มันทำจากธรรมชาติอยู่แล้ว บังเอิญผมได้ไปเดินที่ตลาดปากน้ำ ไปเจอ มะม่วงหลายสายพันธุ์ แล้วก็ ไปถูกใจอยู่อย่างหนึ่งคือมะม่วงแรด8 ริ้วนะฮะ แต่ลูกมันก็ไม่ใหญ่มาก ผมเลยนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะต้อง โละของเก่า ที่เคยซื้อตุนไว้ เพราะว่าวันจันทร์นี้จะเปิดงานแล้ว ของเก่าที่ว่านี่ก็คือพวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เป็นพวก พริก ผักชีหอมแดง เครื่องอะไรต่างๆนะฮะ ที่ซื้อมาใหม่วันนี้คือน้ำตาลโตนด ไม่ใช่น้ำตาลผสม แล้วก็มี กุ้ง กิโลละ น่าจะประมาณ 500 บาทนะฮะ แต่ว่าผมซื้อมาประมาณ2ขีด100 บาท ก่อนอื่นที่เราจะมาลงมือทำ เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้จะบอกนิดนึงว่านี่เป็นผลพวงจากโควิดนะครับ ที่ผมจะต้องสวมหน้ากากนิดนึง แล้วใส่แว่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการซอยหอมแดงมันอาจจะทำให้แสบตาได้ ก่อนอื่นเลย สิ่งที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือลืมมันไปได้ คือการล้างมือให้สะอาดก่อนทำนะครับ โดยใช้ น้ำยาล้างจานเนี่ยฮะ ถูเหมือนเดิมนะครับ ทุกซอกทุกนิ้วให้สะอาด ที่ไร แต่ก่อนหน้านี้ผมล้างสบู่มาทีนึงแล้วนะฮะ นี่มาล้างเพิ่มเติมนิดนึงให้มัน เกิดความมั่นใจในความสะอาดอีกทีนึง ตอนนี้ผมจะต้มตัว กุ้งแห้ง ให้สุกก่อน ระหว่างที่รอกุ้งแห้งสุกนะครับ เราก็มาซอย หอมผักชีให้เรียบร้อยก่อน เป็นการฆ่าเวลาไปอย่าง ตัวผักชีเนี่ย เก็บไว้หลายวันมันก็เกิดการเน่าเสียนะครับ ผมจะเด็ดไอ้ตรงใบที่มันเป็นเหลืองเหลืองไม่ไหม้เสียออกไป และที่สำคัญเลยคือส่วนรากนี่ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ มันคือ เปรียบเทียบปัจจุบันก็คือมันคือผงชูรสที่ดีอย่างหนึ่งเลยครับเป็นแบบธรรมชาติไม่อันตรายต่อร่างกาย เราจะซอยรากมันรวมไปกับใบเลยนะครับ พอผมลืมปิดฝาไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้เปลืองพลังงานนะ การปิดฝาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ความร้อนไม่สูญเสีย หอมแดงนี่หลังจากการล้างแล้วเราจะต้อง ตัดหัวตัดท้ายนะครับเสร็จแล้วก็เอา เปลือกตรงส่วนที่เป็นสีเข้มเนี่ยออกไปนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นเปลือกชั้นนอก มันอาจจะมีความสกปรก พอเราลอกแล้วเราจะเจอเปลือกชั้นในซึ่งออกเป็นสี ม่วงอ่อนๆนะครับ ย้ำนะครับทุกครั้งเวลาที่เราซอย หอมไม่ว่าจะเป็นหอมอะไรก็แล้วแต่หอมหัวเล็กหัวใหญ่หัวแดง ต้องสวมแว่นตาทุกครั้งนะฮะ ไม่งั้นคุณจะเกิด บรรยากาศโศกเศร้านะครับ การซอยหอมนะครับเราจะซอยไปตาม ด้านขวางของลายเส้น ถ้าเราซอยไปทางด้านตรงเนี่ยชิ้นมันจะออกไม่สวยนะฮะ ทุกอย่างผมจะซอยค่อนข้างละเอียดนะฮะเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทานอะไรที่มันเป็นก้อนๆชิ้นๆใหญ่ๆ แล้วกุ้งนี่เราได้ทำความสะอาดโดยการต้มด้วยความร้อนนะฮะ หนึ่งคือ เราหวังผลเรื่องความสะอาดสองคือหวังผล เรื่องความอ่อนนุ่มของตัวเนื้อ ผมจะรินน้ำแรกทิ้งไปก่อนจากการต้ม เพราะน้ำตรงนี้มันจะอาจจะมีรสของความเค็มแล้วก็สารเคมีที่ติดมากับตัวกุ้งนะฮะ แล้วผมก็ใช้น้ำ ประปาธรรมดานี่ฮะ เป็นรอบที่2ในการล้าง ถามว่ามันนิ่มขึ้นไหมก็ระดับหนึ่งนะฮะ อาจจะนิ่มมาจากการแช่ลงไปในน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดการ เปื่อยฮะ จริงๆแล้วผมชอบทานทุกๆอย่างที่มันเป็นเนื้อละเอียดละเอียดหมดนะ แต่กุ้งนี้เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะบดมัน เราเอา กุ้งมาพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องอาศัยอุปกรณ์คือตัวหม้อเนี่ยเพื่อทำงานต่อ อุปกรณ์ที่ว่านี้คือภาษาทางการเขาจะเรียกว่าภาชนะนะฮะแต่คนสมัยนี้ชอบเรียกกันว่าภาชนะภาชนะ เราจะเอาน้ำตาลหรือที่ชาวบ้านเรียกกันน้ำตาลปี๊บนะครับ แต่ผมนี่เป็นน้ำตาลแท้อย่างดีคือสีมันจะค่อนข้างจะเป็นแดงแบบเข้มๆ ผลพวงจากการซอยหอมนี่ทำให้ผมรู้สึกเกิดบรรยากาศโศกเศร้าแล้วนะฮะ ทั้งที่ใส่แว่นอยู่นะฮะ แล้วเราจะตั้งไฟไว้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เหมือนเป็นการเคี่ยว เพื่อให้น้ำตาลละลายเป็นน้ำเหลวๆนะฮะ แรกๆจะใช้ไฟแรงนิดนึง เดี๋ยวสักพักเราจะลดระดับลง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าแป๊บนึงนะครับแสบตาครับ กลับมาแล้วครับ ดูที่ ตานะครับ ตรงตาขาวมันจะมีการแตกตัวของเส้นเลือดฝอยนะฮะอันนี้คือเกิดจากอาการแพ้ เราต้องเปิดเครื่องระบายอากาศด้วยนะครับแต่เสียงอาจจะดังนิดนึงจะทำให้ได้ยินเสียงผมไม่ชัดแต่ผมพยายามจะพูดให้ดังนะฮะ การขั้นตอนที่เราต้องหรี่ไฟลงนะฮะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือปริมาณทั้งหมดนะฮะน้ำตาล ปริมาณคือ1กิโลกรัมนะครับหรือ 1,000 กรัม ส่วนราคา อยู่ที่กิโลกรัมละ35 บาท พริกขี้หนูที่ผมใช้คือเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับค่อนข้างจะเผ็ดนิดนึงเม็ดมันจะเล็ก ซื้อมาถุงละ10 บาทนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันอยู่เท่าไหร่นะ หอมแดงก็ถุงละ20 บาทเป็นการ ขายปลีกนะฮะโดยแม่ค้าเป็นคนแบ่งออกมาใส่ถุงไว้ ส่วนตัวมะม่วง8 ริ้วนะฮะมะม่วงแรด8 ริ้วที่ผมไปซื้อมาเนี่ยกิโลกรัมละ20 บาท ได้ประมาณ5 ลูกนะครับ ก็เป็นลูกค่อนข้างเล็กนะไม่ใหญ่เพราะลูกใหญ่เนี่ยที่หายากไม่ค่อยมีใครเข้ามาขายกัน หรือว่ามันกลายพันธุ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้าเป็นสมัยเมื่อผมเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมเอา มะม่วงวางที่ฝ่ามือผมเนี่ยตั้งแต่นิ้วกลางไปจดตรงข้อมือผมเนี่ยนั่นคือลูกยาวขนาดนั้นเลยนะฮะ ปัจจุบันเอาไปวางนี่คือมันแค่ประมาณครึ่งฝ่ามือ เริ่มจะเหลวหมดแล้วนะครับ ความเป็นก้อนยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยตรงบริเวณก้นของหม้อนะฮะ เราก็ต้องพยายามคน ให้มันเกิดการแตกตัวให้มากที่สุด ครับเมื่อน้ำตาลมันเหลว ได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราจะเติม น้ำปลานะครับ หรือภาษาสากลเขาเรียกว่า fish salt นะครับแต่จริงๆผมก็ว่ามันไม่สมควรใช้คำนี้ฮะ ยิ่งคำว่าน้ำปลาก็เหมือนกันฟังแล้วแปลกๆอย่างนี้ ข่าวร้ายนะครับคือว่าน้ำปลารู้สึกจะหมดนะครับเดี๋ยวผมต้องออกไปซื้อแป๊บหนึ่งขออนุญาตเบรกก่อนนะฮะ กลับมาแล้วนะครับหลังจากการที่เราออกไปซื้อ อุปกรณ์วัสดุเครื่องปรุงที่ยังขาดเหลืออยู่นะครับ คือ น้ำเค็มปรุงรสนะฮะ ง่ายๆเข้าใจง่ายๆดีกว่าคำว่าน้ำปลานะครับ ผมซื้อยี่ห้อนี้มานะฮะเพราะ ในซูเปอร์มีให้เลือกอยู่แค่2ยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งผมเคยทานสมัยก่อนผมว่ามันไม่ค่อยให้ความเค็มเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวนี้นี่โอ้โหความเค็มถือว่าสุดยอดเลยฮะ ราคาก็ ระดับหนึ่งนะฮะประมาณ20กว่าบาท ซึ่งสมัยก่อนถ้าเป็น20กว่าบาทเนี่ยผมสามารถซื้อได้เท่ากับขวด สุราประมาณ เนี้ยนะฮะครับ แล้วสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะครับหลังจากการที่เรา ออกจากสถานที่ไปนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต้องมาเริ่มต้นใหม่ด้วยการทำความสะอาดนะครับ ล้างมือ ทางที่ดีก็ล้างขวดไปด้วยเลยก็ดีฮะ ขวดสมัยใหม่เขาจะทำพวกแพ็คกิ้งมาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีนะฮะ ซีลมาดี โดยไม่ต้องใช้ตัวพลาสติก เป็นตัวคุมแล้วก็ลนด้วยความร้อนอีกทีนะเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแบบ คลิปล็อกนะฮะเราต้อง คลายสลักออกนิดนึงแล้วเราก็หมุน เปิดง่ายฮะ เรามาเปิดเตาต่อนะครับ หลังจากที่มันหายไปความร้อนมันก็จะหายไปตามนะฮะแรกๆเราต้องเพิ่ม ความแรงของระดับ พลังงานความร้อนนิดนึง แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะฮะ นะครับกุ้งทะเล ตากแห้ง ปริมาณ2ขีดหรือ200กรัมนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นแม่ค้าไปทำขายก็เจ๊งอย่างเดียวเท่านั้นครับ ที่เราทำทานเองเราก็เน้น ของที่ดีแล้วก็มีปริมาณที่เราทานไปแล้วรู้สึกว่า ชอบ แล้วเราก็หรี่ไฟลงแล้วนะฮะ แล้วก็หมั่นคน เพื่อให้น้ำตาลมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมตัว น้ำเค็มปรุงรสนะฮะหรือน้ำปลา ปริมาณก็คือ แล้วแต่ใจของเราจะชอบแต่ผมทำประจำแต่ผมจะเติมไปประมาณ20ช้อนนะฮะ16 17 18 19 20แล้วนะครับ ถ้าใครชอบเค็มมากก็เติมมากหน่อยถ้าใครไม่ชอบเค็มก็ลดลงหน่อยนะ ที่เราเคี่ยวได้ที่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติม ผัก เรียกว่าพืชผักแล้วกันฮะ เป็นเครื่องเคียงปรุงรสนะครับลงไป ที่เราสับไว้ตั้งแต่ตอนแรก คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไปปิดแก๊สได้เลยครับ และนั้นเสร็จสิ้น วิธีการทำนะครับวันนี้น้ำปลาหวาน สูตร อังเคิลจอห์นนะครับ ถ้าชอบนะครับ การรับชมวิดีโอของผมนี้นะครับ กรุณา กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและที่สำคัญคือ กด เรียกง่ายๆว่าสับ ตะไคร้นะครับสับตะไคร้หรือ Subscribe เอาเป็นภาษาชาวบ้านเราจำง่ายๆคือสับตะไคร้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ